ณผืนดินอีสานที่ราบลุ่มระหว่างแม่น้ำชีกับลำน้ำยัง หนองอึ่ง ผืนดินที่เกษตรกรผูกพันกับทุ่งนา แต่กลับเผชิญความท้าทายจากภัยแล้งที่คุกคามในยามไร้ฝน และน้ำท่วมที่มาเยือนในยามที่ฝนกระหน่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำ รายได้ไม่มั่นคง หนี้สินรุมเร้า เกษตรกรต้องดิ้นรนกับความไม่แน่นอนของชีวิต แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อพระราชดำริแห่งความหวังได้ถูกจุดประกายขึ้น ปีพุทธศักราช 2543 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จเยี่ยมราษฎรบ้านคำน้ำสร้าง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาการเกษตร และยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างยั่งยืน จากพระราชดำริสู่การลงมือทำ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธร ได้รับสนองแนวพระราชดำริ ดำเนินงานตั้งแต่ปี 2565 ด้วยแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรผสมผสาน โดยนำแหนแดง พืชน้ำขนาดเล็ก อุดมด้วยโปรตีนและธาตุอาหาร มาเป็นหัวใจสำคัญในการลดต้นทุนการเกษตร และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร
ค่ะแหนแดงเป็นพืชที่ผลิตได้ง่าย โตไว ใช้งบประมาณน้อย ซึ่งเกษตรกรสามารถผลิตเองได้ แม้จะมีพื้นที่ที่จำกัดค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธร ได้ดำเนินโครงการแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนหลักๆ ได้แก่ขั้นตอนที่ 1 เป็นการวิเคราะห์ประเด็นปัญหาและพื้นที่ ขั้นตอนที่ 2 คัดเลือกกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 3 เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตร จะมี 2 กิจกรรมค่ะ คือกิจกรรมการจัดทำแปลงสาธิตการผลิตและใช้ประโยชน์จากแหนแดง และกิจกรรมการขยายผลสู่เกษตรกรต้นแบบ ซึ่งในกิจกรรมการจัดทำแปลงสาธิตนี้ ได้ดำเนินการในพื้นที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านคำน้ำสร้าง โดยมีหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการคือ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16 ค่ะ ที่นี่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และแหล่งผลิตแหนแดงสะอาด ให้เกษตรกรสามารถติดต่อขอรับได้ตลอดทั้งปี และขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนของการติดตามและประเมินผลค่ะ
เรามีแม่พันธุ์แหนแดง จำนวน 25 บ่อที่เป็นบ่อซีเมนต์ และมีบ่อขยายแหนแดง ที่เป็นบ่อดินปูพลาสติกอีก 4 บ่อ สามารถผลิตแม่พันธุ์แหนแดงให้เกษตรกร ขอรับแม่พันธุ์ได้ตลอด และเปิดให้เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานได้ทุกวันครับ
ปัจจุบัน แปลงสาธิตแห่งนี้สามารถผลิตแหนแดงได้เฉลี่ย 3,200 กิโลกรัมต่อไร่ มีต้นทุนกิโลกรัมละ 1 บาท 42 สตางค์ แม้ในระยะแรกเกษตรกรจะไม่คุ้นเคยกับแหนแดง แต่จากการสาธิตและให้ความรู้อย่างต่อเนื่องทำให้เกษตรกรยอมรับและเห็นผลลัพธ์เป็นรูปธรรม แหนแดงจึงตอบโจทย์ต่อความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ช่วยลดต้นทุนการเกษตร เพิ่มรายได้ และสร้างอาชีพเสริมให้เกษตรกรอีกด้วย
ครับผมนายสำเร็จจงโวหารผู้ใหญ่บ้านบ้านมาแดหมู่ที่ 7 ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เดิมที ชาวบ้านของผมมีอาชีพทำนา พอเจอภัยพิบัติน้ำท่วม ชาวบ้านจะขาดรายได้ ไม่มีอาชีพเสริม จนพอโครงการนี้เข้ามา ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธร ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แหนแดง ชาวบ้านจึงรวมกลุ่มกันใช้แหนแดงเพื่อเป็นการเลี้ยงเป็ดไข่ และยัง แปรรูปเป็นไข่เค็ม ไว้ขายอีกด้วยครับ และได้ ตั้งธนาคารไข่ขึ้น เพื่อ เก็บเงินออมทุกเดือนเพื่อให้ยั่งยืนต่อไป
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางหนูกันอินทนนท์เป็นเกษตรกร ผู้เลี้ยงเป็ดบ้านเหมือดแอ แต่ก่อนไม่เคยรู้จักแหนแดงมาก่อนค่ะพอ ศูนย์วิจัยการเกษตร ได้มาให้ความรู้และให้บ่อขยายพันธุ์แหนแดงบ่อเดียวตอนนี้ขยายได้หลายบ่อแล้วค่ะ ซึ่งขายได้กิโลละ35 บาททำให้มีรายได้ทุกสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวงจันทร์จงโวหารนะคะ เลี้ยงกบหนึ่งงานค่ะ ค่าอาหารสูงมากเลยค่ะ พอได้ใช้แหนแดงแล้ว ผสมหัวอาหาร ก็ลดต้นทุนได้10,000 กว่าบาทค่ะ ได้ผลผลิตเท่าเดิม ได้กำไรเพิ่มขึ้นทันทีช่วยได้มากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันเพ็ญกาญจนาสาธิตเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านคอไต่หมู่14ตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นเกษตรกรที่ เฮ็ดนาปีนาปังแล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดเทศก็ เฮ็ดหลายๆอย่างผสมผสานกัน ซึ่งในการเลี้ยงไก่ไข่นี่เฮาได้รับความรู้และก็ได้รับการแนะนำจากเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแก่ชื่อย่อกะสวพเนาะค่ะเพิ่นมาให้ความรู้เฮาในการลดต้นทุนในการนำอาหารมาผสมผสานเลี้ยงไก่ซึ่งเมื่อก่อนนี่ก็บ่ฮู้เด้ค่ะว่าแหนแดงนี่ มันเป็นแบบใดบาดนี้เพิ่นเอามาให้มาเลี้ยง แล้วก็เอามาให้ไก่กินก็สามารถลดต้นทุนในจุดนั้นได้ก็เฮาเลี้ยงนี่เฮาสามารถขยายพันธุ์ได้ซึ่งระยะเวลาในการขยายพันธุ์ของแหนนี่ก็อยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็สามารถเก็บผลผลิตได้ก็เอามาให้ไก่เฮากินได้เอาให้เป็ดไข่กินให้ปลากินจังซี่นะคะก็ตั้งขอขอบคุณทางศูนย์วิจัย เป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะที่ให้เพิ่นแนะนำสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอขอบคุณค่ะ
จากแปลงสาธิตเทคโนโลยีการผลิตแหนแดง ได้ถูกขยายผลสู่ครัวเรือนและชุมชน ทั้งนาข้าวอินทรีย์ การปศุสัตว์ และการประมง ผ่านการเยี่ยมชมศึกษาดูงานในแปลงสาธิต และการอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้สนใจทั่วไป นักเรียนนักศึกษา หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในระยะเวลาเพียง 3 ปี มีเกษตรกรขยายผลเข้าร่วมโครงการกว่า 101 ราย ครอบคลุมพื้นที่ 50 ไร่ เกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ร้อยละ 112 และมีผู้ได้รับประโยชน์รวมกว่า 359 ราย แหนแดงสามารถลดต้นทุนการเลี้ยงกบลงได้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มร้อยละ 20 ลดต้นทุนการเลี้ยงเป็ดไข่ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 80 ลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ไข่และไก่เนื้อ ช่วยให้มีรายได้เพิ่มร้อยละ 98 และก่อเกิดอาชีพใหม่จากการเพาะเลี้ยงแหนแดงจำหน่าย เกษตรกรมีรายได้มั่นคงขึ้น เกิดการรวมกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง และความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เกษตรกรมีความพึงพอใจในภาพรวมต่อการดำเนินงานโครงการ และเทคโนโลยีที่ได้รับอยู่ในระดับมากที่สุดร้อยละ 93 นอกจากนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธร ยังได้มอบเมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยอินทรีย์ และชีวพันธุ์ให้แก่เกษตรกร เพื่อใช้ในยามวิกฤต และส่งเสริมการทำเกษตรแบบยั่งยืนอีกด้วย ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธร มีแผนขยายผลเทคโนโลยีการผลิตและการใช้ประโยชน์จากแหนแดงสู่พื้นที่อื่นๆ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร พัฒนาการเกษตรเชิงพาณิชย์ สร้างชุมชนเข้มแข็ง สืบสานแนวพระราชดำริให้ยั่งยืนต่อไป จากแหนแดงเล็กๆ สู่พลังยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนวิถีชาวค้อเหนือ โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง คือแบบอย่างแห่งความพอเพียง ที่นำไปสู่ความยั่งยืน ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และวิสัยทัศน์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า10%ต่อปี อีกทั้งยังเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ในการขจัดความยากจน ความหิวโหย และสร้างความเป็นอยู่ที่ดี ด้วยเกษตรกรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อก่อเกิดชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืนอย่างแท้จริง